เหมือน Destiny นะครับ เพราะว่าจริงๆฝั่ง Index เนี่ยเราทำงานพวกเอ่อ Illumination มาเยอะมากนะครับแล้วก็ ผมก็บอกทีมว่าเอออยากติดต่อกับทางหมีเนย นะฮะทีมก็ติดต่อไปสุดท้ายก็ได้มาเจอกัน แล้วก็ทางผู้บริหารทางหมีเนยก็บอกว่าเนี่ย เขาก็กำลังจะติดต่อ Index มาเหมือนกันเพื่ออยากจะเนี่ยสร้างบ้านให้น้องเนยเนี่ยให้มีที่อยู่เป็นเพราะตอนนี้ไปอยู่ที่บ้านผู้บริหารเนี่ย แล้วก็ <laughs> เนี่ยแล้วก็กินก็ทานเก่งนะฮะก็ เริ่มไม่ค่อย พอแล้ว จดไม่ได้นะลูกเดี๋ยวบ้านไม่เสร็จนะครับ <laughs> นะครับก็ก็เลยก็รู้สึกว่าเออมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะแล้วก็เริ่มคุยกัน นะครับ
ค่ะนะคะแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาสร้างบ้านให้น้องเนยอะค่ะลุงหมอกเคยสร้างบ้านให้ใครมาก่อนไหมคะ
จริงๆลุงหมอกเนี่ย สร้างบ้านให้ คนแรกนี่ต้องบอกว่าต้องเป็นอะไรนะ คุณตาคุณตาสนุปปี้
อื
ตอนที่มาเมืองไทยทำให้สองหลังเลยนะครับที่กรุงเทพหลังหนึ่งแล้วก็ที่เขาใหญ่
ม
เวลามาอยู่กรุงเทพเนี่ยเขาจะมีบ้านสองหลัง ของสนุปปี้ทำต่อกันนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยเพิ่งจบไปเลยเมื่อปลายปีที่แล้วทำให้อันนี้ต้องเป็น เป็นเป็นแมวฝรั่ง คิตตี้
อ่าคิตตี้
คิตตี้คนส่วนใหญ่ก็จะนึกว่าเป็นญี่ปุ่นนะก็จริงๆเขาเป็นแมวแมวจากอังกฤษนะครับคิตตี้เนี่ยเราก็สร้างบ้านให้เขาเท่านั้นยังไม่พอยังสร้างให้แก๊งซานริโอด้วยนะครับก็เพิ่งจบกันไปเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถึงเวลาแล้วเราต้องทำให้ หลานเราคนนี้ดีกว่าจะได้มีบ้านไม่ไปกวน ผู้บริหารบัตเตอร์แบร์นะลูกนะ หนูก็โตขึ้นทุกวันโอเค
โอเคเอ๊ะ เกาหัวละนะคะโอเคเพราะฉะนั้นแล้วนะคะมั่นใจได้เลยค่ะว่าการเปิดบ้านครั้งแรกของน้องเนยนะคะจะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ